เดี๋ยววันนี้นะคะหญิงจะให้เทคนิคง่ายๆนะคะสามเทคนิคที่คุณเห็นแก่ตัวเองนะคะแล้วคุณจะประสบความสำเร็จแต่ว่าก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะคะหญิงจะให้ทุกคนได้ชมบรรยากาศดีๆนะคะที่ริมฝั่งโขงนะคะตอนนี้ก็อยู่ที่ท่าบ่อนะคะนี่อ่ะหนองคายนะคะทุกคนสวยไหม ยาวมากนะคะน้ำโขงแล้วก็นี่เป็นปลายฝนต้นหนาวนะคะน้ำก็จะเยอะกว่าทุกช่วงนะคะนี่ให้ทุกคนดูหน่อย แล้วก็ฝั่งโน้นนะคะทุกคนเป็นฝั่งลาวนะคะ แล้วก็ ที่นี่ก็บ้านเรานะคะอีสานบ้านเรานั่นเองนะคะก็คือหนองคายนะคะก็ใครที่ยังไม่มีโปรแกรมไปที่ไหนคะในช่วงหน้าหนาวนี้นะคะก็เชื้อเชิญมาที่นี่มีร้านอาหารอร่อยๆแล้วก็บรรยากาศดีๆนะคะเอาไว้ทุกคนเช็คอินนะคะก็มาเที่ยวกันนะคะอ่ะโอเคทีนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะคะในการที่ทำให้เรามีความสุขเนี่ยคือคุณต้องสามารถพึ่งพาตัวเองได้ก่อนนะการพึ่งพาตัวเองได้เนี่ยนะคะคือการที่ตัวเราเนี่ยสามารถที่จะจัดการนะคะกับอารมณ์ที่เกิดขึ้นต่อสถานการณ์ตรงหน้าได้นะคะอย่างที่มีสตินะคะอย่างไม่รนอย่างไม่รีบร้อนนะคะและอย่างมีความสุขเพราะฉะนั้นวันนี้การพึ่งตัวเองคือการที่ทำให้ใจของคุณนั้นใหญ่กว่าปัญหาหรือใหญ่กว่าอุปสรรคที่มันเกิดขึ้นนะคะคุณถึงจะก้าวข้ามสถานการณ์นั้นไปได้ข้อที่หนึ่งก็คือว่าให้คุณเนี่ยโฟกัสให้ตัวเองใช้ชีวิตนะคะ บนพื้นฐานของการมีความสุขนะคะเวลาที่คุณมีความสุขเนี่ยนะคะจิตคุณเบิกบานเนี่ยแน่นอนว่าการมองโลกในแง่บวกเนี่ยมันก็จะเป็นอัตโนมัติอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตเนี่ยที่มันมีความสุขในทุกๆวันนะคะคุณต้องกลับมาตรงที่เป้าหมายในชีวิตของคุณนะคะเพราะว่าทุกครั้งเนี่ยเวลาที่เราใช้ชีวิตโดยที่ไม่มีเป้าหมายเนี่ยนะคะถ้าเวลาที่เจออุปสรรคเนี่ยการก้าวข้ามจะยากมากแต่เมื่อไหร่ที่คุณมีเป้าหมายนะคะ เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นอุปสรรคที่เกิดขึ้นนะคะมันจะเป็นเรื่องเล็กไปเลยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เป้าหมายเป็นสิ่งที่สำคัญนั่นคือข้อที่หนึ่งนะคะข้อที่สองคือความสุขกับความร่ำรวยนั้นน่ะมันแยกกันนะคะแต่เมื่อไหร่ที่เราเอาสองอย่างนี้นะคะมารวมกันเนี่ยชีวิตคุณจะยอดเยี่ยมมากเลยค่ะในระหว่างทางนั้นเนี่ยคุณไม่ค่อยมีความสุขแต่ร่ำรวยนี่หญิงก็คิดว่ามันไม่น่าคุ้มนะคะเพราะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยคุณควรที่จะมีความสุขทุกวันสำหรับตัวหญิงเองนะคะที่เคยมีประสบการณ์โดยตรงเลยค่ะ ตอนช่วงที่เริ่มต้นธุรกิจเนี่ยเราจะโฟกัสไปที่ส่วนที่เราต้องการมากที่สุดนะคะคือส่วนที่ขาดนะคะนั่นก็คือในเรื่องของรายได้นะคะของธุรกิจเพราะนั้นเนี่ยเวลาที่เราโฟกัสไปในเรื่องของเงินอย่างเดียวนะคะในเรื่องของรายได้เนี่ยเพื่อที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยสะดวกสบายมากขึ้นและคิดว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันทำให้เรามีความสุขนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยพอไปถึงจุดนั้นจริงๆเรารู้สึกว่ามันเติมไม่เต็มนะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะที่หญิงได้ค้นพบนะคะก็คือว่าการที่เราเริ่มต้นนะคะด้วยการที่เรามาตระหนักในเรื่องของสุขภาพของเราก่อนเป็นสิ่งที่สำคัญอันดับที่หนึ่งพอเราโฟกัสมาที่ตัวเองเนี่ยนะคะสิ่งที่สำคัญแพ้กันเลยนะคะก็คือในเรื่องของสภาวะของจิตใจ เพราะนั้นเนี่ยเวลาที่จิตใจของคุณเนี่ยมีความสุขนะคะเบาสบายมันจะมีพลังและเมื่อไหร่ที่คุณ balance นะคะก็คือทั้งร่างกายและจิตใจเนี่ยในการที่ทำธุรกิจทำงานของคุณเนี่ยโฟกัสความสำเร็จเห็นไหมคะว่าสามเรื่องนี้นะคะมันจะไปด้วยกันเพราะนั้นวันนี้เนี่ยหญิงเข้าใจว่าถ้าวันนี้เราต้องการความมั่งคั่งในชีวิตนะคะอยากมีความสุขสบายสงบเนี่ยนะคะคุณต้องกลับมาโฟกัสอันดับที่หนึ่งนะคะคือร่างกายโฟกัสในเรื่องของสภาวะของจิตนะคะแล้วก็ในเรื่องของธุรกิจของคุณเทคนิคที่สามก็คือปล่อยผ่านอารมณ์เชิงลบให้ไวนะคะคนที่มีความสุขเนี่ยไม่ใช่ไม่เคยคิดลบเลยนะคะแต่เขาปล่อยผ่านอารมณ์เชิงลบได้ไวมากคือรู้สึกตัวได้เร็วสุดๆนะคะหมายความว่าวันนี้เนี่ยคุณต้องเข้าใจว่าจิตของคุณกายของคุณเนี่ยนะคะแยกกันอยู่นะคะเพราะนั้นไอ้ส่วนความคิดเนี่ยมันเป็นส่วนของกายนะคะซึ่งไม่ใช่ส่วนของจิตแต่จิตเนี่ยเมื่อไหร่ที่ไปยุ่งกับความคิดเมื่อไหร่นะคะที่มันเป็นความคิดแย่ๆเนี่ยนะคะแล้วไปด้วยกันเนี่ยนั่นหมายความว่าวันนี้คุณกำลัง ทำร้ายตัวเองนะคะปล่อยให้ตัวเองทุกข์อยู่นะคะโดยที่ไม่รู้สึกตัวว่าจิตของคุณเนี่ยกำลัง ถูกความคิดครอบงำอยู่ค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เวลาที่คุณต้องการควบคุมชีวิตของคุณได้นะคะจิตของคุณต้องการที่จะมีพลังเนี่ยคุณต้องเอาจิตของคุณนะคะมาที่กายของคุณเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกตัวเนี่ยหมายความว่าคุณมีสติแล้วนะคะให้คุณดึงจิตของคุณเนี่ยมาที่ปัจจุบันนะคะจุดปัจจุบันคือจุดของลมหายใจเข้าออกนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณอยู่กับกายของคุณนะคะสติของคุณเนี่ยมันก็ทำให้คุณเกิดพลังขึ้นมานั่นเองนะคะและเมื่อไหร่ที่คุณทำแบบนี้ฝึกแบบนี้ซ้ำๆนะคะมีวินัยในการที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยอยู่กับปัจจุบันบ่อยๆนะคะคุณก็จะรู้เลยว่ามันไม่ใช่เรื่องยากนะคะในการที่คุณรู้ทันความคิดนะคะเพราะคนส่วนใหญ่บอกว่าห้ามตัวเองไม่ให้คิดไม่ได้หรือไม่สามารถรู้ทันความคิดได้นั่นเป็นเพราะว่าไม่มีวินัยในการฝึกฝนตัวเองในการที่อยู่กับปัจจุบันมากพอนะคะแต่ถ้าวันนี้คุณมีวินัยในการที่ทำให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกตัวบ่อยๆอยู่กับปัจจุบัน บ่อยๆเนี่ยนะคะจิตของคุณก็จะละจะวางต่อความคิดได้ง่ายนะคะต่ออดีตได้ง่ายหรือว่าต่อความกลัวได้ง่ายสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือจิตของคุณจะมีพลังนะคะคุณจะมีความกล้าหาญเกิดขึ้นในนั้นหญิงอยากเห็นคุณสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยแล้วก็มีความสุขค่ะ